สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คิดถึงพี่น้องมาตั้งสองอาทิตย์แล้วเพิ่งจะมาเจอกันวันนี้แหละ
มากับคู่แข่งอีกคนน้องโก้สวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับ
คู่แข่งป้าแพนเค้กบอกว่าจะดังกว่าป้าแพนเค้กค่ะ ค่ะดิฉันกัลยาณีจูปางจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะว่าคราวที่แล้วก็คงจำได้มาแฉเสื้อแดงซะลากไส้สาวไส้สาวพุงออกมากันกี่ขดกี่ขดก็ออกกันมาแล้วนะคะวันนี้ดิฉันก็คงมาแฉเพราะพรุ่งนี้คงจะทราบแล้วว่าถนนอักษะใช่ไหมป้าแพนเค้กถนนอักษะว่า พี่น้องมวลชนเสื้อแดงจะมาดิฉันยืนยันได้ภาคกลางหลายๆจังหวัดที่ประสานกันอยู่โดยเฉพาะ พี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทใกล้ๆกันซึ่งเราทำงานประสานกันอยู่นะคะดิฉันยืนยันได้ว่าพี่น้องเสื้อแดงเขาตาสว่างแล้วตาสว่างจริงๆขนาดค่ะขนาดให้หัวละสองพันยังไม่ออกมาเลยค่ะเขายังไม่ออกเลยสองพันก็ไปออกนะคะเนี่ยต้องตบมือให้กับพี่น้องเสื้อแดงที่กำลังรับชมอยู่ขณะนี้และมีญาติที่เป็นเสื้อแดงนะคะถ้ามันให้ต่ำกว่า ถ้ามันให้ต่ำกว่าสองพันอย่าออกมานะคะ อย่าออกมาดิฉันเชื่อแน่ว่าโดนอมพี่น้องเสื้อแดงเนี่ยหูตาสว่างหมดเลยบางที่ดิฉันจะเล่าถึงอยุธยาก่อนมันมีหลายหลายค่ายอยุธยานี่มีหลายค่ายนะคะ โดยเฉพาะวิเชียรพวงลำเจียกผู้นำชาวนา ตัวเนี้ย มันอัปปีจังไรดิฉันจะบอกได้เลยว่าอัปปีจังไรจริงๆพี่น้อง เป็นผู้นำชาวนานะคะวันดีคืนดีบอกขึงขังเลยว่าถ้าไม่ได้เงินรับจำนำข้าวจะพาพี่น้องบุกกรุงเทพ แต่พอเข้า มุ้งบ้านใหญ่ออกมาแค่นั้นแล้ววิเชียรพวงลำเจียกพูดอีกอย่างหนึ่งเลยพูดอีกอย่างหนึ่งเลยพามาแค่หน้าศาลากลางแล้วก็พากลับนี่ไงคือผลงานวิเชียรพวงลำเจียกแม้แต่ข้าวสักเม็ดหนึ่งมันก็ยังทำไม่เป็นนาสักไร่สักงานหนึ่งมันก็ยังทำไม่เป็นนะคะนี่คือ วิเชียรพวงลำเจียกผู้นำชาวนาของอยุธยาซึ่งหากินบนบนฟาร์มทุกยากของพี่น้องชาวนานะคะตอนนี้คืนนี้นายวิเชียรกำลังรวบรวมให้ลูกน้องไปรวบรวมแต่ไม่มี ชาวนาออกมาเพราะเขาตาสว่างเงินรับจำนำเขาข้าวเขายังไม่ได้เลยนะคะเขาตาสว่างกันหมดแล้วนะคะดิฉันยืนยันว่าหลายๆจังหวัดนะคะที่ดิฉันโทรสอบสอบถามกันมาเนี่ยเขาบอกไม่มี คนไทยนะคะจะไม่ออกและคนเสื้อแดงจะไม่ออกยิ่งเห็นแรงงานพม่าเขมรที่เข้าไปรอที่อักษาแล้วเขาไม่กล้าออกมาเขาไม่ทำร้ายประเทศไทยแล้วตอนนี้เสื้อแดงยืนยันได้ตาสว่างแล้วค่ะตาสว่างจริงๆนะคะตาสว่างจริงๆอันเนี้ยนะคะต้องเอ่อ ขอประนามนะคะขอประนามผู้ผู้นำ ผู้นำของของเรานะคะโดยเฉพาะเอ่อ เฉลิมอืมอ่านะคะเดี๋ยวมันก็ต้องพูดว่าไงฮะถ้าเกิดมีคนเขมรคนพม่าออกมาเยอะๆไอ้เหลิมมันจะต้องบอกว่าไงมันบอกว่าคนพม่าเขามาช่วยนปชเพื่อรักษาประชาธิปไตยนะคะนี่คือวาทกรรมของไอ้เฉลิมแน่นอนมันต้องพูดคำนี้คำอื่นมันพูดไม่เป็นอะไรก็ประชาธิปไตยอะไรก็ประชาธิปไตยถ้าถ้าจำได้ใช่ไหมคะดิฉันเคย พูดมาแล้วว่าเสื้อแดงวิทยาเขาเคยขึ้นเวทีมาแล้วเขาขอโทษคนไทยทั้งประเทศที่เขาเคยเผาราชประสงค์ที่เขาเคยพังประชุมที่พัทยาเอเปกเอเปกนะคะขอโทษพูดผิดนะคะเพราะไม่ได้ จบเหมือนยิ่งลักษณ์ใช่ไหมป้าเพนเค้กใช่ไหมไม่เหมือนยิ่งลักษณ์เนาะที่ว่าอะไรนะหญ้าแพรกหญ้าแพรกนะคะผิดพลาดอะไรก็ต้องอภัยคนยาซึ่งไม่ค่อยดิฉันไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่แต่รู้ว่าเป็นคนที่รักชาติเหมือนพวกเสื้อแดงเนี่ยวันนี้เขาไม่ออกแล้วนะคะวันนี้เขาไม่ออกแล้วดิฉันยืนยันได้เช็คกันไปเช็คมาเดี๋ยวจะมีป้าแพนเค้กจะมาพูดเรื่องภาคอีสานแต่ยืนยันว่าภาคกลางตอนนี้ไม่ออกเขาหูตาสว่างแล้วนะคะมาอย่ามาหลอกเขานะคะอย่ามาหลอกเขาแล้วไปจ่ายเขาห้าร้อยสามร้อยเอาเขามาขังนะคะที่ประชุมที่มาชุมนุมที่สนามมังคลาเอามาขังเลยเอามาขังนะคะพี่น้องอยุธยาก็เสื้อแดงยาก็มานะคะเมื่อก่อนอยุธยานี่ซ่ากันจังเลยเสื้อแดงตอนนี้เงียบกิ๊บไม่ค่อยมีแล้วเพราะพี่น้องหูตาสว่างรู้แล้วว่าไอ้ทักษิณยิ่งลักษณ์มันไม่ได้รัก คนไทยมันไม่ได้รักคนไทยมันไม่ได้รักประเทศไทยนะคะกฎหมายที่เข้าข้างเขานะคะเขาก็บอกว่า ศาลยุติธรรม อันไหนที่ไม่เข้าข้างบอกศาลไม่ยุติธรรมสองมาตรฐานและถามว่าพวกเราเนี่ยนะพันเค้กพวกเราเนี่ยเป็นชาวบ้านตาดำๆเนี่ยถ้าคุณไม่รักษากฎหมายแล้วนะคะคุณไม่ทำตามกฎหมายและพวกเราเนี่ยลากหญ้าเนี่ยจะทำยังไงจะอยู่ได้ไหมนะคะวันนี้นะคะดิฉันเชื่อว่าพี่น้องเสื้อแดง แอบดูแอบกันอยู่เยอะนะคะดูทอช่องบูสกายแล้วเพราะดิฉันเดินผ่านที่อยุธยาเนี่ยหลายบ้านที่เคยเป็นเสื้อแดงตอนเนี้ยแอบไม่กล้าเปิดเสียงไม่กล้าเปิดเสียงดังดิฉันเห็นเยอะแยะนะคะเอ่อเดี๋ยวก่อนที่จะพบป้าแพนเค้กนะคะดิฉันจะดู ความเ, เด็กของบ้านดิฉันนะคะอายุแค่สี่ขวบชื่อน้องโป๊ะนะคะอายุแค่สี่สี่ขวบเนี่ยเขาจะมาบอกความในใจของเขาดิฉันจะตั้งคำถามว่าเขารักใครเขาจะบอกมีรักอยู่แค่สามคนนะคะน้องโป๊ะรักใครลูก
รักในหลวง
แล้วรักใครอีกลูก
รักลุงปู่
แล้วก็รัก
กำนันสุเทพ
เห็นไหมเขาบอกเนี่ยรักหลวงปู่ รักกำนันสุเทพรักในหลวงทำไม ทำไมน้องโป๊ะไม่รัก ทักษิณยิ่งรักเพราะอะไรลูกพูดดังๆเลยช็อตนี้ช็อตเดียวพูดดังๆเลยลุงสาธิตดูอยู่
ที่หามันกวนชาติ
และอะไรอีก
มันกองแผ่นดิน มันกองบ้านเมือง
โอ้โห ตอนอยู่ข้างล่างบอกจำนำข้าวแต่นี่พูดเองเลยโกงแผ่นดินโกงชาติโกงบ้านเมือง คุณยิ่งลักษณ์รัฐบาลของคุณดูไว้นะคะเด็กสี่ขวบซึ่งยังไม่อดนมดีเขาบอกคุณโกงชาติโกงบ้านเมืองแล้วโกงอะไรอีกที่ดังๆอยู่ขนาดนี้
โกงชาวนา
เนี่ยชาวนาชื่นใจไหมคะเขาโกงชาวนาเรื่องรับจำนำข้าวนี่เด็กสี่ขวบของพระนครศรีอยุธยานะคะพูดชัดๆเลยว่าโกงชาวนานะคะแล้วเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์ก่อนจะถึงป้าแพนเค้กภาคอีสานของดิฉันนะคะขอประชาสัมพันธ์พี่น้องอยุธยานะคะพรุ่งนี้คนจีนรักชาติลูกหลานคนจีนของอยุธยานะคะจะร่วมกันต่อต้านรื้อสุสานวัดพนัญเชิงนะคะพรุ่งนี้เขาจะรวมพลฝากให้ดิฉันมาประชาสัมพันธ์แล้วพรุ่งนี้นะคะกรรมการของกปสนะคะมารวมกันที่แจ้งวัฒนะเพื่อจะเคลื่อนพลมากับหลวงปู่มาที่สวนลุมนะคะ ตอนนี้พบกับป้าแพนเค้กดีกว่านะคะเพราะไม่เจอกันหลายวันเสียงเนอๆยังมี พลัง มีพลังมากป้าแพนเค้กคู่หูของดิฉันจะมาพบกันนะคะเดี๋ยวคุยกับป้าแพนเค้กเลยค่ะว่าเขาหายไปไหนค่ะกราบสวัสดีค่ะ
จ้ะ ตอนแรก เราก็เป็นพี่น้องกัน เนาะแต่ตอนนี้กลายเป็นเพื่อนกันไปแล้วคู่หูดูโอเขาว่า คือจะบอกให้พี่น้องรับรู้รับฟังหลายเรื่องที่ไปรับข่าวมา จากโคราชเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็ไปโคราชขับรถหลง หลงไปสองชั่วโมงกว่านะพี่น้องเอ้ยนี่แหละเขาว่าบ้านนอกเขากรุงวิ่งเลยไปนู่น ที่นี่ จะเล่าให้พี่น้องฟังเรื่องแผนการทำงานของพวกนปชเสื้อแดง อ่า ก็จะมีฝ่ายบู้ก็จะเป็นสุพรอัฏฐาวงศ์นะฮะ แลมโบ้อีสานนี่เขาฝึก นักรบดำเขาไว้ประมาณร่วมห้าร้อยนาย ไปฝึกอยู่ค่ายปักธงชัย พอดีคนของฉันก็อยู่ตรงนั้นแหละ ถ่ายรูปส่งข่าวมาบอกว่าเขาเตรียมติดอาวุธแล้วเด้อบอกพี่น้องกปปสว่า มึงลองติดมามึงมายิงมาชาวนาอยู่ในนี่หมื่นคนมึงจะรู้สึก ฉันรู้แล้วว่าถ้ามันมาทำตรงนี้มันทำชาวนาด้วยไอ้พวกนี้มันจะชิบหายหลายชั่วโคตร ชาวนาเนี่ย มาด้วยความบริสุทธิ์ใจเพราะเขาไม่มีที่ชุมนุมไม่มีที่ไป ตามทวงหนี้พวกมึงมาตั้งสองสามเดือนแล้วก็ไม่ขยับไปไหนก็ยังอดอยากกันเหมือนเดิมถึงต้องมาขอเข่าลุงสุเทพกินเพราะฉะนั้นถ้ามึงคิดจะทำแล้วการไปเกณฑ์เอาพวกโรงงานที่เป็นคนพม่ามาจากพระประแดงนี่จากมหาชัยนี่เป็นแผนการของอ่าคุณพี่เฉลิมอยู่บำรุงเขาว่างั้น แม้มันวางแผนเด้อพี่น้องเด้อมันอย่างร้ายกาจ มันไปกดดันเอาตรงโรงงานไหนก็แล้วแต่ที่มีคนพม่าคนเขมรมันจะกดดันแล้วมันจะจ้างวันละสามร้อย จะบอกเด้อเนียงเอ้ยบองเอ้ย อ่า ป้าแพนเค้กขอพูดถึงชาวเขมรหรือชาวพม่า ที่จะรับจ้างเพียงแค่สามร้อยแล้วพวกท่านเนี่ยจะรอดยากเพราะแผนการของมัน ถ้ามันระดมพวกท่านมาร่วมกับนปชคือใส่เสื้อแดงมา นำขบวนมาปุ๊บบอกเลยว่ามันจะมีการหันกระบอกปืนไปยิงพวกเจ้า ถ้าเจ้ามาเจ้ารอดยากบอกเลยไม่ว่าเขมรไม่ว่าพม่า ถ้ามันยิงท่านปุ๊บเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเรื่องนองเลือดแล้วมันก็จะบ้าระห่ำกันทั้งเราทั้งมันแต่แต่พวกท่านเป็นเหยื่อถ้าท่านรับจ้างมา ถ้าใครอยู่แถวนี้เราเป็นคนเขมรคนพม่าที่พูดภาษาได้ส่งภาษาให้พี่น้องด้วยไม่ต้องมาหนีมันไปตรงไหนก็ได้ไม่ต้องไปรับจ้างมัน เพราะแผนการเนี่ยมัน มันก็ ขาคนพม่าหรือคนเขมรแล้วโยนความผิดให้พวกเราเพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องตื่นตัวว่าแผนพวกเนี่ยมันชั่ว มันคิดวางแผนชั่วมันจะติดอาวุธให้พวกเสือดำยิงกันเอง พี่น้องที่รับเงินมาสองพันน่ะไม่คุ้มหรอกชีวิตท่านน่ะไม่รู้ว่าจะได้กลับบ้านไปหาครอบครัวไหม เพราะฉะนั้นคิดให้ดี พวกเราเป็นคนไทยด้วยกันถูกโกงข้าวมาจังเจ็ดเดือนแล้วยังไม่มีทางที่จะได้เงินแม้แต่บาทหนึ่งสลึงหนึ่งยังจะไปรับจ้างมันกินไอ้แค่สองพันเอาชีวิตเขาแลกอ่ะ แค่นปชที่มีปัญหาอยู่ที่เผาบ้านเผาเมืองติดคุกอยู่นั่นน่ะมันยังเอาออกมาไม่ได้สักคนเลยตัวไอ้เต้นไอ้เหวงอีนกแสกนก เขาเรียกนกอะไรวะนกตะกุมเนี่ยมันมันทำอะไรไม่ได้หรอกบอกเลย ความเป็นจริงก็คือความเป็นจริง การที่มันจะมาแก้กฎหมายมาขอนั่นขอนี่น่ะมันทำไม่ได้เพราะฉะนั้นท่านก็อย่าไปหลงทางแล้วก็อย่ารับจ้างมา เราไปรับจ้างแถวบ้านเราไปหากินปูกินปลาในเขื่อนในน้ำน่ะยังดีกว่ารับจ้างมาตาย เพราะไอ้พวกนี้มันไม่ประสงค์ดีไอ้ที่ตายตายก็คือพวกมันนั่นแหละยิงเองฆ่ากันเอง ไม่ใช่พวกเราแม้กระทั่งพวกเราชุมนุมอย่างไอ้หิงสาไม่มีอาวุธมีแต่มือเปล่าสวดมนต์มันทั้งกระทืบทั้งเหยียบทั้งฆ่าต่อหน้าสาธารณชนแล้วอีนายกบ้ามันไม่เคยลุกขึ้นมารับผิดชอบการกระทำคนของมันเลย นี่แหละเป็นเรื่องที่ฉันกดดันและฉันเก็บกดมากหลังจากมันชั่วระยำหมา โกงชาวนาชนิดที่ไม่มีหวังว่าจะได้จ่ายเงินจ่ายทองแล้วไม่พอ มันยังคิดที่จะทำไร่ ถ้ามึงมายิงคนในสวนลุมเนี่ยมึงฆ่าชาวนาไปครึ่งหนึ่งเลยกูจะบอกให้เพราะฉะนั้นมึงคิดผิด คดีพวกมึงจะเพิ่มอีกหลายพันหลายหมื่นหลายแสนคดีติดคุกแม่งสามชั่วโคตรก็เลยดีไหมไอ้พวกเนี่ยไอ้รัฐบาลเฮงซวยเนี่ย จริงไหมพี่น้อง มันวางแผนมีแต่เรื่องเร็วๆแม่มันเอาไปฝึกค่ายปักธงชัยแล้วไม่พอนะมันให้ใบประกาศพร้อม มีนายพันทหารเป็นคนรับจ้างฝึกให้มัน มันมันรับจ้างฝึกมาเพื่อจะมาฆ่าคนไทยกันเองมันจะไปเอาเกียรติตรงไหนอยากรู้มันคิดได้ยังไงใช่ไหม อย่างสุพรเหมือนกันมันเกิดจากแผ่นดินคอนบุรีได้เป็นสสก็เพราะคนคอนบุรีคนคอนบุรีอยู่ในนี่ห้าพันคนเฮ้ยกูจะบอกให้ฟัง คนที่มึงได้คะแนนจากเขาไปนั่นแหละเขาเคยส่งเสริมมึงนั่นแหละ เพราะฉะนั้นมึงก็ต้องคิดให้ดีว่า พวกมึงทำผิดมานานแล้วมึงควรจะคิดให้มันถูกบ้าง ไอ้สิ่งดีๆมึงคิดเป็นกันบ้างไหมรัฐบาลเฮงซวย เออ ขอด่าให้คักๆเถอะจะอยู่จะไปไม่เสียดายชีวิตนะพี่น้อง มันไม่เคยคิดดีประสงค์ดีนับวันมันจะทำแต่เรื่องร้ายแรงเรื่องบ้าบอคอแตกชนิดที่มนุษย์ในโลกนี้เขาไม่มีใครคิดทำ ทั่วโลกเขาประจานพวกมึงจนไม่เหลืออะไรแล้วแล้วทำไมมึงถึงไม่สำนึกกันบ้าง มันควรจะสำนึกได้แล้วว่าบ้านนี้เมืองนี้แผ่นดินนี้ไม่ใช่ของพวกมึง มันเป็นของคนทั้งประเทศ เออ มึงต้องสำนึกเสียบ้างแล้วมึงก็ต้องคิดให้ดีว่ามึงจะทำอะไรมึงก็เหมือนฆ่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงอะไรเฮ้ยกูจะบอกให้ มึงไม่ได้ฆ่าคนอื่นแล้วที่มึงคิดจะทำน่ะมึงฆ่าโคตรพ่อโคตรแม่ของพวกมึงเอง และพวกมึงจะมีมีแผ่นดินอยู่ มันคิดดีกันบ้างไหมนี่จนป่านนี้ละพี่น้องเขาชุมนุมกันทั้งประเทศ ในโลกนี้ไม่มีใครเหมือนประเทศไทยนะจะบอกให้ ตอนนี้เสือแดงที่นิ่งเสือแดงที่กลับใจอ่ะ ฉันรู้ว่าจิตวิญญาณพวกแกทุกคนอ่ะรักสถาบันรักในหลวง ขนาดฉันลองแกล้งพูดเล่าเรื่องอะไรให้เสือแดงฟังไปแอบน้ำตาไหลฉันก็เห็น นี่คือความสำนึกของคนที่คิดดีไงรักบ้านรักเมืองจริงแต่หลงไปได้หลงไปก็กลับลำได้ไม่แสดงออกไม่เป็นไรแต่อย่าไปเป็นเครื่องมือของพวกชั่ว อย่าไปเชื่อมันเพราะเรื่องที่มันแถลงทั้งหมดมีแต่เรื่องโกหกทั้งนั้นแหละตั้งแต่ต้นเลย ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำทุกเรื่องเป็นเรื่องโกหก ฉันจะบอกให้แล้วมันยังพูดนะสาวใหญ่ไปทั่วสารพัดเรื่องแต่ฉันไม่อยากจำมาเล่าเพราะมันเป็นสิ่งที่ เกินกว่ามนุษย์เขาจะคิดได้ฉันว่าฉันเป็นคนเนี่ยฉันคิดได้แค่สิ่งดีๆแล้วก็ฮัก ฮักล้างกันลงไปได้ในความที่ถ้าเราไม่ดีเราทำดีนะมันฮักล้างกันได้แต่ไอ้พวกนี้มันทำไม่ดีมาราธอนมาเป็นสิบปี มันไม่คิดจะดีเลยโดยเฉพาะไอ้นาเลียมเนี่ยเป็นหมายเลขหนึ่งของประเทศไทยที่ชั่วที่สุดในโลก ทั่วโลกเขาประจานว่ามันชั่วที่สุดในโลกมันยังไม่สำนึกเลย แล้วมันไม่มีแผ่นดินจะอยู่น่ะถามว่ามันจะไปอาศัยบ้านอื่นเมืองอื่นใครเขาจะอยากให้มึงอยู่ในเมื่อบ้านมึงแผ่นดินที่มึงเกิดเองมึงยังระยำหมาขนาดนี้มันยังคิดชั่วช้าขนาดนี้จริงไหม มันเป็นเรื่องจริง ฉันก็บอกเลยว่ามันไม่เคยคิดดีเพราะฉะนั้นมึงจะไปอาศัยประเทศอื่นเมืองอื่นแผ่นดินคนอื่นเขาก็ระแวงมึงเหมือนกัน เขาไม่มีใครยินดีกับมึงหรอกวันไหนมึงหมดเงินแล้วมึงจะรู้สึกไอ้นาเลียม เพราะฉะนั้นเงินน่ะห่อตัวมึงได้แต่มันก็หุ้มมึงไม่ได้หรอกกูอยากให้มึงทองคำมาห่อมึงสักสามตันน่ะถ้ามึงจะตายมึงไม่รอดกูจะบอกให้เพราะฉะนั้นมึงอย่าคิด มึงควรคิดดีแล้วมึงควรจะยอมในสิ่งที่ควรยอมได้แล้ว สารภาพบาปลงมาเลยพ่อที่ไหนเขาไม่ฆ่าลูกตัวเองหรอกถ้ามันสำนึกได้กูจะบอกให้แล้วมึงประกาศตลอดเวลามึง พูดง่ายๆว่าถ้าเป็นลูกฉันนี่ฉันถือว่าลูกคนเนี่ยกวนตีนที่สุดในโลก ถ้าไอ้นาเลียมมันเป็นลูกฉันนะ ฉันถือว่ามันกวนตีนที่สุดในโลกเลยอ่ะ มันจะทำไร่ จนไม่ให้เหลืออะไรเลยชาวนาจนจนไม่รู้จะจนยังไง เด็กไม่มีเงินจะเรียนเนี่ยมหาศาล ฉันพยายามทำที่จะหาทุนให้เด็กเรียนม สี่ คนละห้าพันเนี่ยป่านนี้ฉันยังไปไม่ได้ถึงสิบทุนเลยพี่น้อง คิดดูสิพวกมึงรวยมึงทำไมไม่คิดจะแบ่งปันกันบ้างมึงจะมาทำลายละล่างอะไร กูถามหน่อยสิว่าโลกใบนี้แผ่นดินเนี่ยมึงสร้างมาก็มือมึงคนเดียวหรือไงไอ้บ้า จริงไหม มึงสั่งมาก็มึงคนเดียวตระกูลมึงคนเดียวหรือไง มึงถึงฟักใฝ่ที่จะอยากได้ครอบครองมากมายขนาดนั้นไอ้สารเลว ขอด่าแสบเถอะอาจจะด่าวันนี้เป็นครั้งสุดท้ายก็ได้พรุ่งนี้อาจจะเดินลูกปืนมันก็ได้ ฉันไม่เสียดายหรอกชีวิตคนอย่างฉันถ้าทำดีธงชาติคุมหนา แต่ไอ้พวกบ้านน่ะจะตายเหมือนหมาเน่าเหมือนควายเละๆตัวหนึ่งเลยแหละจะบอกให้ พี่น้องที่รับจ้างมันขึ้นมาเหมือนกันมาเพื่อจะมาย่ำยีคนไทยด้วยกันเนี่ยจะบอกให้พวกแกไม่มีทางว่าธงชาติคุมหนาแม้แต่คนเดียวอย่างดีพวกแกก็ได้ธงแดงอะไรคุมหนา ไม่มีธงชาติคุมเหมือนพวกฉัน เราไม่มีใครสรรเสริญด้วยพวกแกตายเหมือนหมาตายตัวหนึ่งก็แล้วกันฉันถามหน่อยตายแปดสิบกว่าคนนะไอ้พวกเคี้ยนี่มันเคยทำบุญตามไอ้พวกแกไหมที่ตายไปปีห้าสาม มึงเคยทำบุญให้พี่น้องไหมไอ้เลว มึงคิดได้ยังไงแต่เรื่องชั่วๆ มึงเอาชีวิตคนอื่นมาหักล้างเพื่อจะเหยียบหัวคนขึ้นไปโตไปใหญ่ไอ้ทำแบบมึงกูก็ทำได้แต่กูคิดอยากจะทำ จำคำพูดกูไว้ ชาตินี้กูเจอมึงตรงไหนไม่มึงกับกูหรอวะ ไอ้พวกชั่วพวกนี้ ชาวนามันไม่มีทางไปแล้วกูไม่รู้พูดเรื่องชาวนาแล้วกูสู่ก็พวกมึงหลังพิงฝาละต่อจากนี้ไปเพราะชาวนากูเอามาไว้ก็กปปสลุมพินีนี่ทั้งหมดแล้ว อยู่แล้วก็หลวงปู่เป็นบางส่วน ถ้ามึงขามามึงขาชาวนาเลยนะมึงเขียนด้วยมือลบด้วยเท้าเลยไอ้นรกส่งมาเกิดทั้งคณะ ไม่ว่าไอ้นาไหนแหละไอ้พาราดอนก็ไม่ลุกโผล่ขึ้นมายังไงไอ้พลโทบ้าเนี่ยรอเสียบรอคิวมั่ง แม่เสียดายรูปร่างสรีระหล่อแต่ใจหมา เกิดมาเรียนในร้อยมีศักดิ์ศรีจะตายหาแต่ทำใจเหมือนหมา จิตใจต่ำทรามไอ้พวกนรกพวกเนี่ย ขอด่าวันนี้ป้าขอด่าบอกตรงเพราะว่าป้าเก็บกดมานานละตามดูเรื่องราวของพวกมัน ตามเอาเงินให้พี่น้องก็ได้แค่สองหมื่นล้านที่กดดันได้อีหมื่นอีสองหมื่นเจ็ดหลังนี่ ถ้ามันจะไม่ให้แล้วมันไม่เซ็นแน่เพราะว่าอันนี้มันต้องจ่ายคืนภายในสามเดือนนี่ตอนนี้มันวิ่งขายเข่ากันแตกเหงือกโรงสีตรงไหนที่มีเข่าอยู่มันจะขายเอาเงินคืนไงถ้างั้นกิตติรัตน์ กิตติรัตน์ด้านละนองจะตายแบบเขาเรียกอะไรตายอย่างเขียดน่ะ ตายมันเขียดตายอ่ะ เพราะว่าคุกรออยู่ บอกได้เลยสองหมื่นล้านมึงหาแต่นี่ไปตายเลยมึงก็ไม่ได้ใช่หนี้หรอกถ้าส่วนตัวมึง แต่มึงต้องวิ่งขายเข่าเนี่ยวิ่งสีลงสีหาเข่าหาเงิน แล้วก็อาจจะไปมีวิธีหากลโกงตรงไหนล่ะเอามาใช้หนี้ภายในสามเดือน พอฉันตามแล้วฉันก็เลย ดูแล้วรู้แล้วว่ามันจะต้องเดือดร้อนแน่ เพราะฉะนั้นฉันจะเลยไม่ตามพอรอรอให้มันเปลี่ยนรัฐบาลดีกว่าพี่น้อง พอตามจี้มันไปก็เหนื่อยเปล่าหมดค่าใช้จ่ายเพราะหนามึน ยิ่งอีนางงามนั่นไม่เคยพูดถึงเลยเรื่องแผนที่จะใช้หนี้ชาวนาปล่อยเขาอดอยากปากแห้ง สาธุ ตอนมึงตายขอให้มึงแอกออกแสบออกร้อนทรมานทั้งร่างกายทั้งจิตใจเด้อหัวสมองมึงน่ะให้ปวดหมุน เหมือนนรกลงไปอยู่ในหัวมึงอะ พอมึงคิดชั่ว แล้วมึงทำเป็นไม่รู้จักว่าพี่น้องชาวนานั่งรอมึงเป็นล้านๆคน ตัวมึงเองแค่ล้มตะคุบหน่อยนึงเดินไปตรงไหนอีวันฉันจำได้เลยอีวันที่มัน มันเอามันทำหวย ใช่ไหมมันล็อกหวยเดินไปหาชาวบ้านถูกหวยไหมคะถูกหวยไหมคะวะมันหนากระทืบไหมเราแกวะ แม่มันทำหน้าทำตา กูรู้อยู่แล้วเลขนะมึงล็อกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องมาทำท่าเยาะเย้ยหรอกก็ไม่มีหมาไหนไปบ้าตามพวกมึงหรอกมึงล็อกเพื่อต้องการเอาเงินไปต่างประเทศกันหายหัวเป็นอาทิตย์ แม่ ยิ่งผู้อำนวยการกองฉลากก็ไม่เห็นหัวเลยไปดั้มเขาไว้นั่งรอคิดว่ามันจะอยู่นู่นมันเปิดไปเมืองนอกก่อนไปหาพ่อมัน มันเก่งรัฐบาลเนี่ยเก่งในการโกงเก่งในวางการวางแผนโกงเราทุกกระทรวงทบวงกรมมันทำเป็นกันหมดมันสอนกันมาอย่างดีทักษิณเอ้ยพ่อแม่มึงตอนท้องตอนเอากันมาทำยังไงมันทำอะไรได้ใส่ความชั่วไปเยอะแท้ กูอยากรู้นัก เออมันใส่อารมณ์ชั่วไว้อย่างมากมายลูกมันต้องออกมาระยำหมาขนาดนี้ ไอ้สารเลวเอ้ย มึงมาประเทศไทยเนี่ยมา อยากให้มันกลับมาเนี่ยมันบินมาตกตุ๊บตรงนี้จริงๆเลย จะไม่ให้มันเหลือแม้แต่ชิ้นเดียวเลยเอาให้มันเละเลย คนชั่ว เพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้ขอด่าแค่นี้แหละหมดแรงอ่ะ ขับรถหลงไปหลายชั่วโมงขอโทษพี่น้องเด้อที่รอรอกันดึกไปหน่อยขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงนะคะ หน้าก็บอกว่า ไหนบอกว่าจบป สี่ แต่ด่าไอ้พวก ไอ้พวกรัฐมนตรีได้ไหนบอกว่าจบป สี่
เอา
จบอะไร
ความรู้ไม่เกี่ยวนะเกี่ยวกับความเป็นคนนะ
อ่า
ป้า หนูว่ามนุษย์เนี่ยมันเท่ากันหมดหรอก ไม่ไม่ต้องเอาหัวโขนไม่ต้องเอาหมวกใส่โยนทิ้งไปยังไงมันเท่ากันหมด
บอกว่า เดบอกว่าจบป สี่
ก็พอสีจริงๆไม่ได้โกหกเลย
ด่าไอ้ด่าพวกรัฐด่าไม่ด่าเปล่าไอ้หลอกรัฐมนตรีเซ็นได้แล้วมันก็ต้องติดคุกติดคุกเนี่ย
เอามันคุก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 
มันน่าปรบมือให้กับแพนเค้กนะคะเนี่ย หลอกได้แม้กระทั่งรัฐมนตรีให้เซ็นน่ะมาจ่ายเงินชาวนาสองหมื่นล้านน่ะแล้วมันก็ต้องทำไมติดคุก
ไม่ ติดคุก
ถ้าสงสารป้าแพนเค้กนะมาเหนื่อยเหนื่อยอาสาหน้าใหญ่ดิฉันเป็นแม่ยกให้ทำพวงกุญแจให้ แกบอกว่าจะช่วยเหลือลูกชาวนาโอ้โหยื่นฟาร์มมาส่งกันสักสี่สิบห้าสิบคนเราบอกพอแล้วแค่ยี่สิบคนทุนละห้าพันบาทยี่สิบคนก็หนึ่งแสนแต่ปะตอนนี้แกได้สองทุนกว่าเครียดเลยกลับไปบ้านว่าเอ๊ะเราจะเอายังไงเนี่ยหน้าดำคล้ำเครียดวันนี้เลยด่าไม่ยั้งด่าไม่อั้นเลยเจ็บใจใช่ไหมเนี่ย
เจ็บใจเจ็บใจ
สงสารป้าแพนเค้กนะคะอยู่ โต๊ะข้างหลังเวที
ค่ะ
พวงกุญแจ วันนี้ไม่ได้มาโชว์แกเก็บกดด่าและอย่าลืมนะคะพี่น้องพวกนี้เสื้อแดงที่แอบดูอยู่ อย่าเขาไม่ออกไปร่วมกับมันแล้วเขาหูตาสว่างแล้วไอ้รัฐมนตรีไอ้เลิฟ มึงดูได้พวกนี้มึงจะแสนสาหัสใช่ไหม
เชื่อเออ
มึงจะต้องแสนสาหัสไม่มีเขาตาสว่าง
พรุ่ง พรุ่งนี้พรุ่งนี้เสื้อแดงน่ะของคนของบ้านเราน่ะมีแต่พี่น้องมันนั่นแหละเหลือนั้นเป็นแต่เขมรกับลาว
เขมรลาวพม่า
ละพม่า
มันเอามาเนี่ยเขาเรียกอะไรนะถ้าเป็นอยุธยาเนี่ยตรงสีแตกกับไอ้พม่าเนี่ยมันกลับชาติมา
อ่ามันเอามา มาเกิด
ไอ้พวกนี้กลับชาติมาเกิดนะแล้วมันบอกเจ้าขุนมูลอะไรนะไอ้ไอ้มูลล้านนาน่ะ
อืม
เจ้าขุนมูลควาย
อืม
นี่มันเป็นมันเป็นไอ้พม่ากลับชาติมาเกิดในที่อยุธยาเนี่ยไล่ใช่ป่ะ
มัน ประเทศ มันจะตั้งประเทศใหม่
ประเทศจะชิบหายเนี่ยก็เพราะไอ้พวกไอ้พวกนี้ใช่ไหม
อ่า มันจะตั้งประเทศใหม่ชื่อ จำได้ไหมพี่ชื่ออะไร
ชื่อ อล้านนาประเทศล้านนาไม่ใช่เหรอ
อ่า อีสานล้านนา
อีสานล้านนาโตบอกจะมาอยุธยานี่ดิฉันอับอายขายหน้าแทนพวกพวกไอ้ไอ้พวกรัฐมนตรีนะที่บอกอยุธยาโอ้โหมาเป็นแสนสองแสนดิฉันบอกแล้วไงวันนั้นน่ะมาไม่เกินหมื่นเพราะสนามกีฬาบรรจุคนได้หมื่นแต่มันอายดิฉันที่ออกอากาศคืนนั้นมาเอาสนามเล็กเลยเปลี่ยนเลยห้าพันคนไม่ใช่หมื่นห้าพันคนยืนยันได้เพราะมันเข้าสนามเล็ก เอารถมาก่อนฝากควาย รถอะแล้วดูไอ้ดูไอ้อะไรนะขยะมันเต็มไปหมดเลยขยะเต็มไปหมดพวกนี้นะไอ้ถนนอักษะที่เราสวยงามนะ
พวก เออ
ขยะเพียบเพราะพม่าลาวเขมรและก็แดงนิดๆหน่อยๆเพราะเขากลับใจหมดแล้วค่ะอ้าวถึงเวลาแล้วกราบขอบพระคุณค่ะแล้วพบกับพวกเรานะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ จะได้ไม่เหนื่อยมาก
ใช่แล้วขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆครับ ปรบมือดังๆให้กับพี่น้องของเราอีกครั้งหนึ่งครับ